โอ้ ยายรุ่น น้องธิดาลาว ศรีวิไลสวัสดีค่ะ
อ้าวมีหอดยายบัดที่นี่ ยายบ่ขัดน้ำเด้อ
บ่ได้คัดกระแตงก็เข้ากล่องน้ำซื่อๆล่ะ มื้อนี้น้องธิดาลาวจิมาเทียบให้เบิ่งนะคะมื้อนี้สิมาสครับผิว โอ้ แต่สิบ่เห็นแบรนด์ดอก
มันสิขัดออกบ่ล่ะ
คัดออกค่ะ
เอาลูกหมูหินเจียตามันยังมาขัด
ว้าย
ใช้กระดาษทรายไหม
มาเบิ่งลูกสาวหลานสาวนางงามค่ะ เพิ่นไปได้อีหยังหมู่มา อีหยังก็ลูก
ไปยังตลาดแล้วFC ในตลาดเอาสครับผิวให้ค่ะ
จระบี
เอามันคือเป็นดำๆแต่มันว่าจระบีที่ว่า
มันจระบี จระบีตามา
โอ้แม่
เอามันคือจระบีแท้หนู
บ่แม่นกันเลย
ดำปื้อๆอยู่แม่
นี่ค่ะเจ๊แรสครับผิว ตะวังสวัสดีแน่ตะวัง
สวัสดีครับ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเอาไหม
เปิดน้ำยายเล่นละบาด
ตะวังเด้อค่ะนี่
นี่ค่ะตาหวังสมหวังเลี้ยงหลาน ตาสมหวังเลี้ยงหลาน
วันนี้ตาติขัด
เฮ้ยบ่แม่นตะวังสิคัดหนูสิคัด ตะวังเบิ่งซื่อ
หวังเบิ่งเขาสิ เอาจ้ะ
ๆนี่เด้อค่ะก็สิสครับข้างนี้เด้อก็ข้างนี้ก็สิบ่สครับเพราะว่าสิเบิ่งความแตกต่างเด้อค่ะ ก็เนื้อก็สิเอามือมาคัดลงก่อนหวาย
เอามือขลุ่นพอนะ
เออ คือดีแท้ ขี้มินหมอตะวังมาเฮ็ด ปาด ก่อนอื่นเราต้องคัดลงเนี่ยเข้ากันก่อนเด้อค่ะ มาคัดลงแบบ
ไม่ได้หลานสาวคนสวยค่ะ เพิ่นมาเพิ่นไปย่างตลาดมา ได้อีหยังก็ลูกมา
ไปยังตลาดแล้ว FC เห็นเนี่ยให้สครับผิวมากค่ะ
สครับผิวมาแต่เมืองลาวหรือเมืองไทยนี่ลูก
เมืองลาวค่ะ
เอ้ามันมาคือจาระบีแท้
ว้าย
คือมันขี้มิ้นหมอนมันก็ดำเปื่อยๆจัง
บ่แม่นบ่แม่นเขาเอากาแฟเฮ็ด
โอ้กาแฟติลูก
ค่ะกาแฟเฮ็ดแล้วก็มี
เนี่ยอยู่ฝามันแม่หลานแล้วเบิ่ง
ดำปื้อๆเลย
นี่ดำแล้วเนาะ
จงไปถ่ายตาส่งกินจักหน่อย
ว้าย มีกาแฟมีมะเขือเทศแล้วก็อะอิหยังก่อน ขี้มินหมอขี้มินขี้มิน
ขมิ้นเขาบ่ขี้มิ้นดอก
เขาเนี่ยเข้ากันก่อนนะคะ
คนกันเข้ากันมาก่อนค่ะ
ดีเดสครับ ไว้มือคือดำแท้
ธิดาลาวคนงามแล้วสิสครับผิวค่ะ เอาล่ะมันสีเดียวกันแล้วก็เพียงหมอยายแม่กับกระทะยายกับหมอหนึ่งเขายายแม่
พ่อบ่ล่ะ
พ่อบ่ลูก
พ่อขูดหมอซะอีก
โอ้ย นี่เอามาถูใส่มือก่อนแล้วก็ค่อยเอามาถูใส่แข้ง
ใส่แขนจังได๋คือใส่ขา
คือทุลักทุเลแท้มื้อนี้
โอ้ยธิดาลาวถูใส่แขนเหมือนไปถูขานี่นะเว้าแนวใดวะเหือ
นี่นะคะเอาแต่สิว้าคือทุลักทุเลแท้
สิได้งามบ่เนาะเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วเอาสิมาเบิ่งความแตกต่างนะคะมันสีขาวบ่
โอ้ย
มันสิบ่เขาแต่หน้าแข็งนี่คือบ่สูไปทั่ว
โอ้ยระวังนี่ คือสอดฟิวแท้
สูไปทั่วๆขาได้ไหมมันยังสิขาว
ขาว
โอ้ยสิท่านได้ฮู้ว่าขาวเดี๋ยวนี้
ขาวขึ้น ขาวขึ้น
เขาก็ฮู้เดี๋ยวนี้เนาะ
ขาวขึ้นขาวขึ้น
ฮู้เดี๋ยวนี้นี่เป็นขาวว่องขายไว้เสียเดี๋ยวนี้
นี่ ขาวขึ้นโอ้ยทั้งในก็จักแม่นหยัง
ที่แก้วมันก็อยากฮู้นำเนาะ
คัดน้ำแน่คัดน้ำแน่นะ
แม่รอนว่าขัดน้ำแน่ขัดน้ำแน่ว่าซั่น
พาดคือขาวค่ะแกโอ้ยยุ่งกันไร เดี๋ยวมึงได้ค่ะว่าสีขาวบ่ เอากระสีคัดคัดเดี๋ยวนี้ไปสักหาชั่วโมง
โอ้ย หาชั่วโมงกันเด็ดซั่น
เอาฝอยเหล็กไปขัดอีก มันสิออกเลยไปรูปซ้ำนั่นไหมเอาฝอยเหล็ก
มันออกบ่ดีเนาะเอาพลอยเล็กนี่แม่นบ่ตา
เอ้ยรู้ไหมคะยายรุนเขาทำแบบนี้เขาเรียกว่า
อะไรลูก
พิธีการอะไร
วิธีการอะไรคะ
สลายขี้ไข่
ติอ๋ออันนี้เขาสลายขี้ไคลแม่นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อหนูคือบ่ผ่าเช็ดตัวออกก่อนนะก็สิเปลี่ยนนำกันอยู่เดี๋ยวนี้
เอาให้มันคือเนาะ
อ๋อมันคือ โอ้ยเนาะหลานข่อย สะโพดสะโพดแต่ละฮะ
พัดคือขาวค่ะแขก
ขาวจังไหนดำปื้อๆอยู่มาขาว
เดี๋ยวสิล้างออกให้เบิ้ง
โอ้แต่มันไกลบ่ขึ้นนอนก็มันสิมาไล่ตอดแล้วนี่
เฮ้ย สว่างดิ
น้องธิดาลาว
เอาเดี๋ยวสิมาล้าง
คันที่ขาวไว้ขาวว่าปานนั้นมันก็บ่แม่นเด
มันขาวยายรุ่น
ิ
เสื้อหนูนี่ เดี๋ยวสิมาอันนั้นให้เบิ้งนะคะ ว่ามันสีขาวสันไหนแล้วเขาล้างมือออกก่อนนะคะ
เอาอันคัดจะข้างว่าหั่น
ไปซื้อใส่เลยเด้อค่ะแต่บ่บอกว่าแบรนด์หยัง
ติ
อ้าวเอาเลยออกเลยค่ะปาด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 ดำกว่าเก่า ปืด
มันแม่นบ่เนาะสิเป็นหมอมาโอบปานนี้
ปืดปืดปืด
แต่มันแตกต่างบ่มันนิ่มบ่
มันนิ่มค่ะ
อ๋อมันก็สิมีความแตกต่างอยู่
เอาเฮี้ยงกันเบิ่งดูขาเอาขาเฮี้ยงกันเบิ่งดู
บังเด้อบังเด้อแต่ว่า
เบิ่งความแตกต่างมันนะ
เดี๋ยวนี่นี่
โอ้ขาวก็ขานั่นอยู่
อ๋อ
นี่ค่ะความแตกต่างในกล่องอันนี้สิบ่เห็นนะคะเพราะว่ามันเป็นกล่องไอโฟนคือขาวเดียวเขากับคมไทยเอานี่ล่ะ นี่อันนี้คือข้างที่ใส่นะคะนี่ข้างที่ยังบ่ได้ทาเด้อค่ะเป็นยังไง
อืมขาวกว่ากันบ่
เป็นยังไง ขาวกว่าค่ะ
มันนิ่มกว่ากันบ่ล่ะลูก
บ่ค่ะแข็งกระด้าง
เอ้า มันก็สิบ่นิ่มอยู่บ่
เป็นยังไงเป็นยังไง แต่ว่าอยากได้บ่
โอ้ยใกล้ลงมาแล้วมันจะมาตอด
สิมาตอดดิมันเห็นขาว
ขาคน
ห้วยไก่ยะนี่ โอ้คือมาขาวคักแท้
อืม
มาอย่าลืมดู
ไหนยายดูสิ
แตกต่างกันนะ อันนี้คือข้างที่ขัด
อืม
แตกต่างน้อยนึง
อืม
แต่ว่ากับแม่นเอาฝอยเหล็กขัดอีกมันสิแตกต่างหลายกว่านี้
ห่วย
เหนียวมือรูปบ่ซื่อ
โอ้ย
นี่เป็น อันนี้บ่ทันได้คันล้นค่ะสีดำปื๊ดอันนั้นคันล้นแล้วมาเบิ่งดู
ขัดแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้คันล้นแล้วนี่ใส่ละ
หาอย่าเอาหลายหลายตรงไปถาส่ง ถึงน้อยนะ
มันกินบ่ได้
เด้เอาคือว่ากาแฟกัน
เอ้ย
ส่วนผสมมันซื่อๆ
ส่วนผสมมันจะซื้อค่ะ
เป็นกากกาแฟแม่นบ่ลูก
ค่ะกากกาแฟ
อืม
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะว่าราคาเท่าใด
อ๋อเพิ่นให้มาซื่อๆอืม
แต่ว่าเพิ่น ค่ะเพิ่นเอาให้เพิ่นเห็นน้องธิดาแล้วเพิ่นเอาให้ ไก่อีหลาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ๋อ
FC จากประเทศลาวไปยังตลาดและจำได้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ๋อ โอ้เพิ่นยังมีน้ำใจให้มาเนาะ
ให้ส้มผักก็มีได้ออย่าลืม
ติ
ให้ส้มผัก
ป๊าด แนวมันแซ่บตัวนั้น
แล้วก็มีอีก
อะไรหยังล่ะลูก
ให้ลูกชิ้นหนูตลอดหนูไปยังถือได้ก็ให้ลูกชิ้นแซ่บแซ่บ
ติ โอ้ดีแท้บ่ เพิ่นให้ไก่ยักล้านบ่ลูกมีปิ้งไก่บ่
บ่มีค่ะ
เอาเซโนปิ้งไก่หลายกระโดดได้
ปิ้งไก่หลายค่ะ
แต่บ่ได้ให้แม่นบ่
หนูบ่ได้ไปย่างวางขายปิ้งไก่ค่ะ
โอ้
ป๊าดเอาอีกเอาอีกมันขาวกว่าเก่า
เอาคือบ่เอาข้างนั้นจักเทื่อแหน่เอาแต่ข้างเดียวแต่ก็ขัดนำกันตัว
เอาให้มันขาวเนาะ
ให้มันขาวให้มันขาวทอกันตัวเนาะลูก
เป็นจง เป็นจงไว้ถ้าเปรียบเทียบที่ขานั่น
ถ้าจึงไว้จะเปรียบเทียบ
อืม
ที่จริงเขาต้อง อบไว้ก่อนเด้
ติ
จัก5 ชั่วโมง
โอ้ยมาหาชั่วโมงมันโดนสิไปเฮ็ดสร้างเวียกหยังล่ะเว้ย
อบเราไปอบใส่เตาอบ
โอ้ย
นั่นล่ะ
โมเมน
อบจังได๋คั่นน่ะ
ตา ตามีเตาถ่านอยู่เด้
ตาหลังเป็นคนที่ไทยแล้วก็ช็อตฟิวแห้ง
<laughs> ธิดา ตามีเตาถ่านแบบเป็นอันใหญ่ๆเข้าไปได้ไหมลูกเป็นเตาอบ
นี่นะคะ ปาดขาวกว่าเก่าเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะว่าเบิ่งไปมันสิเปลี่ยนไปบ่
หนูก็เอาข้างนั้นนำแหน่
อันนี้หนูเอาข้างนี้บ้างเหมือนสงสารข้างนี้
อืม อืมสงสารแม่บายมันขาวน้ำแน่
มันขาวแต่ข้างเดียวบ่ได้ น
แม่นี่
อันนี้อันแดงๆบ่แม่นหยังเด้อค่ะมา
เขาให้ใส่ทีเดียวเท่านั้นกล่องหนึ่ง
บ่แม่นค่ะเขาให้ใส่หลายเทื่อ
อืม
แต่น้องธิดาอยากขาวไวๆ
ก็เลยใส่บักหลายเลย
ใส่บักหลาย